วันนี้จะแสดงถึงเรื่อง อานาปานสติสืบต่อไป ที่จริงอานาปานสติก็ดี มรณานุสติก็ดี มันก็กายานุปัสสนานุสตินั่นเอง คือเกี่ยวเนื่องถึงเรื่องกาย ท่านอธิบายแยกออกไปเฉยๆนี่แหละ <coughs> พวกเราพากัน มาหลงต่างหาก อาตมาจึงว่า หลงของเก่า รวมลง รวมเอาคำสอนของ ท่านไม่ได้ เอาเถอะถึงอย่างไรก็ดี เมื่อ แสดงอนุสติสิบแล้ว ก็จะแสดงโดยลำดับไป อานาปานสติ เป็นอนุสติที่เก้า โดยลำดับ เพื่อไม่ให้ขาดตอนกัน อานาปานสติ ที่ท่านแสดงไว้ ในตำราว่า ให้พิจารณาลมหายใจเข้า นับหนึ่ง หายใจ ออกนับเป็นสอง อยู่อย่างนี้เรื่อยไป จนกว่าจิตจะรวมสงบลงได้ เรียกว่าอานาปานสติ ถ้าจิตยังไม่สงบลง ก็ดี ให้พิจารณาอย่างนั้นเรื่อยไป เมื่อจิตสงบลงสู่ภวังค์แล้ว จะวางคำบริกรรมที่ว่า อานาปานุสติ ลมหายใจหายใจเข้าหนึ่ง หายใจออกนับเป็นสองนั่นเสีย จะยังเหลือแต่ความสงบสุขนั่นอย่างเดียว แท้ที่จริง ลมหายใจเข้า หายใจออกเป็นแต่คำบริกรรม เพื่อให้จิตรวมเข้ามา เป็นหนึ่งเท่านั้น เหมือนกับเหยื่อล่อให้ปลามากิน เบ็ดเท่านั้นเอง เมื่อมา ปลามากินเบ็ดแล้ว เหยื่อนั่น เขาไม่ต้องการหรอก เขาต้องการเอาแต่ปลา ต่างหาก มันนี่ก็ชั้นเดียวกัน เป็นที่น่าสังเกตว่า บางคนภาวนาอานาปานุสติ จิตมัน อยากจะรวมอยู่แล้ว แต่อาจารย์สอน ไม่ให้วางคำบริกรรม เมื่อจิตรวมลงไปสู่ภวังค์ ลืมคำบริกรรมหมด อาจารย์กลับบอกว่าผิดใช้ไม่ได้ นั่นเป็นความเข้าใจผิด ของอาจารย์ต่างหาก ซึ่งไม่เคยภาวนา มาเป็นอย่างนั้น การภาวนาต้องการจิตให้รวม ลงจึงเรียกว่าภาวนาเป็นไปได้ เมื่อรวมเป็นหนึ่งแล้ว สิ่งอื่นๆที่เป็นอารมณ์ของจิตมันก็วางหมด แม้ที่สุดแต่ลมหายใจก็ไม่ปรากฏ ในที่นั้น อย่า ไปวาง อย่าไปว่าแต่คำบริกรรมเลย แม้แต่ ตัวของเราเอง ก็ไม่ปรากฏนี่เรียกว่าสมาธิ คำบริกรรม มีมาก เช่นอสุภะสิบกสิณสิบเป็นต้น แต่ในที่นี้จะแสดง แต่อนุสติสิบเท่านั้น เพราะ คำบริกรรม เป็นแต่คำบริกรรม เท่านั้น เมื่อจิตรวมลงเข้า มาเป็นสมาธิแล้ว ก็วางหมด ถึงไม่วางเอง เราก็จำเป็นต้องวาง แล้วมากำหนด เอาแต่จิต คือผู้รู้อย่างเดียว นี่แหละเรียกว่าสมาธิ แล้วจึง <coughs> จึงน่าเสียดายผู้ที่ไม่ ได้ตามลง ตามสมาธิลงไปว่า ใครเป็นผู้รู้ว่าสมาธิ คือความสงบ และใคร สงบอยู่ณที่ไหน ใครเป็นผู้พูดว่า ความสงบ และวาง และผู้ว่าว่างอยู่ที่ไหน ใครเป็นผู้ว่า ไม่มีอะไร แต่ผู้พูดว่าไม่มีอะไร ทำไมจึงมีผู้พูดอยู่ ตรงนี้แหละ จะเห็นของจริง ของแท้ในเรื่อง สมาภาวนาสมาธิ บางคนยังเอา แสงสว่างหรือรูปภาพอะไรต่างๆ เป็นต้นว่ารูปพระพุทธรูป หรือรูปกสิณต่างๆมาเป็นอารมณ์ จนติดปล่อยวางไม่ได้ ใช้อยู่ในอิริยาบถ ไหนก็ปรากฏอยู่อย่างนั้น ไม่ลืม นั่นเป็นมโนภาพ จิตเพ่งอย่างนั้น เมื่อจิตรวมลง ไปก็เกิดภาพเช่นนั้น จิตจึงไม่พ้นจากภาพนั้น ถ้าหาก กำหนดเอาผู้เห็นภาพนั้น คือจิตแล้วปล่อยวางภาพนั้นเสีย ก็จะเห็นจิตของตน แล้วสมาธิก็จะสูงขึ้นกว่าเก่า มีพระรูปหนึ่ง ท่านเล่าไว้ว่า เป็นนั่งภาวนาทำสมาธิ อยู่ริมสระแห่งหนึ่ง เห็นนกยางโฉบกินปลา เลย เอามาเป็นอารมณ์ กรรมฐานว่า นกยางกินปลานกยางกินปลาอะไรนี้ อยู่จนจิต รวมลงเป็นสมาธิ ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ดังนี้ จึงว่าการหัดสมาธินี้ ไม่จำเป็น จะต้องให้มีให้เอาคำบริกรรม แต่ในขอบเขตที่ท่านว่าไว้ สี่สิบเท่านั้น จะเอาอะไรอะไรก็ได้ขอแต่ อย่าให้ออกจาก นอกกายของตัวเรา ก็ใช้ได้เหมือนกัน กายของเรานี้ มี ครบมีธรรมะ อยู่พร้อมครบเสร็จทุกอย่าง จะพิจารณาให้เป็น อสุภะก็ได้ ให้เป็นกสิณก็ได้ ให้เป็นกรรมฐานอะไรอะไรได้หมด และเป็นที่ตั้ง ของสมถะและวิปัสสนาด้วย จะพิจารณาให้เห็น เป็นโทษทุกข์และเห็นเป็นของไม่เที่ยง ใช่ตัวตนก็ได้ แต่อย่าไปทิ้ง กายอันนี้ก็แล้วกัน จะทิ้งให้ ไม่ได้ เพราะเราเกิดขึ้นมา โดย ได้ตัวตนมาแล้วจะไปทิ้งให้ใคร จะทิ้ง ไว้ที่ไหน ไปฝากใครไว้ จะขาย ให้ใคร ขาย ตัวของเรา มันก็อยู่ที่นี่แหละ จะฝากคนอื่นก็ตัวของเรานี่แหละ เลี้ยงดูผู้เสือตัวของเรา ทุกประการ ก็ตัวของเรานี่แหละ เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงจำเป็น ที่สุดที่จะต้อง ยกกายนี้ขึ้นมาพิจารณา เมื่อผู้ต้องการเห็นทุกข์โทษใน วัฏสงสาร ยกกายนี้ขึ้นมาพิจารณา เพราะของมีอยู่ ธรรมทานทั้งปวงหมด ล้วนของมีอยู่ ทั้งนั้น ยกเอามาพิจารณา ไม่ใช่เราของไม่มี พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้อริยสัจธรรม ของจริง ก็มารู้ของมีอยู่นี่ทั้งนั้น ของไม่มี ไม่จริง พระองค์ก็ จะไม่ได้ตรัสรู้ มันเป็นอยู่อย่างไร ก็ให้รู้ตามเป็นจริง ของมันอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่าน สอนตรงนี้ สอนให้เห็นจริง ด้วยตา ด้วย ด้วยใจด้วย อย่า อย่างตัวของเรานี้เกิดขึ้นมาเป็นทุกข์ ใครๆก็เห็นว่าเป็นทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ใครก็ ใครก็เห็นเป็นทุกข์ทั้งนั้น ถามใครๆก็รู้ตัวเรา เจ้าของเราก็รู้ใจก็รู้ตาก็เห็น นั่นเรียกว่าของจริง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณะปิทุกขัง ชาติชรา พยาธิมรณะเป็นทุกข์ทั้งนั้น เมื่อเห็นเป็นโทษทุกข์ เราจะไปทิ้งให้ใคร ทิ้งไม่ได้ จะเอามาก็มาพิจารณาอยู่นั่นแหละ นั่นเป็นธรรม นั่นเป็น ของจริงของพระอริยเจ้า เรากลับมา เรากลับไปเบื่อหน่าย ไปเกลียดเสีย เห็นทุกข์แล้วก็เลย อยากจะเอาไปทิ้งเสีย ผิดอันนั้น เกิดทุกข์โทมนัสคับแค้นในใจ นั่นผิดไป จึงว่าธรรมทั้งหลาย มันอยู่ตรง นี่แหละ พิจารณาเห็นทุกข์แล้ว ทุกข์อันนี้มันจะเกิดขึ้นมา แล้วก็ดับไป ทุกข์อันอื่น มันเกิดขึ้น ต่อไปอีก มันเปลี่ยนแปลง ยักย้ายไปมาเรื่อยๆอย่างทุกข์ในอิริยาบถ การอยู่การกิน ทำมาหา เลี้ยงชีพ สบายหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวหิวโหย มาอีกรู้จัก รสชาติอร่อยอร่อย รสชาติซึมซาบไปทั่วสรรพางกาย มีความสบาย เบิกบาน ไปพักหนึ่ง เดี๋ยวก็ ไปถ่ายทุกข์ เขาเรียกว่าถ่ายทุกข์ ถ้าไม่ถ่ายมันก็เป็นทุกข์จริงๆทุกข์มากยิ่งกว่าเก่า กำลังถ่ายอยู่นั้น มันเหม็นแสนจะเหม็น ก็ต้องจำเป็นต้องทน กว่าจะเสร็จธุรกิจ จึงจะไปได้เวลากิน ของดิบๆดีๆมีราคามาก เรียกร้องพวกเพื่อน มารับประทานด้วยกัน ด้วยความ หันษาร่าเริง เวลาถ่ายเงียบพี ถ้ามีใครเห็นด้วย จึงว่ามีสุขแล้วก็เป็นทุกข์ เป็นอนิจจัง ของไม่เที่ยง เป็นของไม่เที่ยงนั่นแหละ มันจึงค่อยเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์เป็นของ ไอ้ ทุกข์เป็นของใครว่าคราวนี้ สุขก็ไม่ใช่ของใคร ทุกข์ก็ไม่ใช่ของใคร มันเกิดขึ้นมา ประเดี๋ยวประดาวแล้วมันก็หายไป เดี๋ยวทุกข์ อื่นเกิดขึ้นมาอีก แล้ว มันก็หายไป มันไม่ใช่ของใครทั้งหมด จึงว่าเป็นอนัตตา อนัตตาไม่ใช่ของ ไม่มีตัว อนัตตาของมีตัวอยู่ เป็นของมีอยู่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละ อานาปานสติ เมื่ออธิบายแล้ว มันลง กายคตาสตินั่นเอง กายคตานุสติก็รวมลง มรณานุสติ อันเดียวกัน ถ้า ถ้าไม่มีกายจะตั้งอยู่ได้อย่างไร แล้วจะพิจารณา กายได้อย่างไร เมื่อพิจารณาอันใดอันหนึ่งแล้ว เกี่ยวเนื่องกันไปหมดทั้ง สามอย่าง ผู้ ผู้ที่หลงกรรมฐาน เลย จับอะไรก็ไม่ถูก ที่น่าสนมีน่าเรื่องที่น่าขบขันอยู่เรื่องหนึ่ง สั่งสอนศีลธรรมตามหมู่บ้านต่างๆ ที่เรียกว่าพระธรรมทูตนั่นเอง พอไปถึงหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งเขาปฏิบัติ อันปฏิบัติแล้วพอมาก็ตีหลอกคนมาฟังเทศ พอเขามารวมกันแล้วตามมานั้นก็ขึ้นมาเทศ เทศไปไป เทศที่เป็นพระเป็นบาไปหมายสร้างฐานถ้าปฏิบัติกันเป็น ก็หมอเอหาเสียไปต่ออันแต่เรื่อง ชาวคนปฏิบัติตามพระเราเห็นตรงงานมีผู้คน ไหว้กลางบนนั่งที่ชูไว้ อดกันแท้แต่กระไม่ทักมา เนื้อโทษใคร ไม่ใช่เฉยๆ ถ้าถือเรื่องนั้นไม่ได้ทำผิด พระธรรมวินัยอะไร พระที่ แล้วท่านก็ไม่ได้อยู่ในที่ นั่นอีกด้วย แกจึงย้อนถาม ทั้งทั้งที่พระมหาองค์นั้น ยังเทศอยู่บนธรรมาสน์นั่นเองว่า ดิฉันขอถามท่านมหาหน่อยเถอะ ท่านมหา ไม่ใช่กรรมฐานดอกหรือ ท่านมหาตอบ ออกมาอย่างไม่มีอาอายว่า อาตมาไม่ใช่พระกรรมฐาน หญิงคนนั้นจึง ย้อนถามอีกว่า เอสาโลมา นาคาธนาโจห้องนี้มา ตอบเสียงออกละนี้เพื่อนบอกว่า อันแหละอามาที่มา ยกดูเสียง ไปท้าขอหาแล้วบูก็จะ ลงดาธรรมะแล้วเปิดนิชัง ทางขาสุดแล้ว นะ เป็นอาหารแล้ว ยิง บอกมาที่เสียกี บุกไปเพื่อถ้าอานั้นสำหรับ นาอานาปานสติหรืออาศัย ให้จิตรวมหนึ่งดับแล้วก็ แล้วก็เป็นได้เดือน ถ้ามีเรื่องอะไรก็ไม่เป็นไปทาง ฐานที่ท่านเอาไว้เรือ หรือความ หมายที่จะบวกเพื่อรวมจิตนี้ ที่หวังก็ควรเราแล้ว เราทำเรื่องเถอะ ฟังมากเรื่องมากมาทำให้เกิดยาก นี่คืออมธรรมของเราที่ร่วงเลยมาแล้วเราทำสติสำคัญลักษณะให้นามต่อ ดี เอาไว้ ไม่เทศนาให้เป็นฝักถ้าไม่สนับไม่อาจะไปฝักเขาก็ได้ พุทธศาสนาเคยขึ้นสุขหมดแต่อยากให้ของจิตที่อื่นภายใจ ปัญญานาเอา ถ้าจะดื้อด้าน ไม่ยอมเชื่อฟังคำสอนพุทธเจ้า ถ้าสอนให้เอานาปานสติซึ่งเป็นไปให้โอปายา ได้อย่างนี้ คือใช้คำคำว่าอนาปติอปานติอย่างนี้ที่นั้นลงมาใจออกให้ออกการให้แน่วแน่อยู่ต่อที่นั้นนั้นจะรวมเตียแพ้ อันนี้วาลม ก็จะ ว่างเฉยมีอะไรจิตจะเหลือแต่ผู้รู้เท่านั้น เมื่อตามเข้าไปผู้รู้จริงๆแล้วผู้อันก็จะหายไป จากที่ทั้งฝูงที่มีโลกนี้ โลกเขาสุดว่าตัดผลไปสิ่งนั้นนี้ต่างนั้นก็หายไปหมด เหลือแต่ภาวะท่าน ท่านแหละเป็นสิ่งที่ต้องปรารถนาภาวะ ว่าเสร็จ แต่มันไปได้ มันมาเสียสุด ไม่ได้รู้ น่าก็หามีประโยชน์เมื่อที่จะกันมาอธิบาย มาผล ว่านานาปฏิกะวังญาติแห่งอานาคตมันนี้เด็กให้ นาลุกหัด ลุกไปเอา สิ่งมาถึงยาก็ยืดมาเป็น คนเราเกิดมาที่สิ่งแรกต้องนะที่มันเอาให้อะไรเป็น เมื่อถือเอาเต็มนั้น แล้วว่าเป็นความสุขที่แท้จริง แท้จริงจริง ได้เกิดขึ้นมาแล้ว เป็นวัตถุรูปนาม สิ่งนั้นย่อม สิ่งนั้น ย่อมมีความกระทบกระเทือนเป็นธรรมดา เครื่องกระทบกระเทือนนี่แหละ เป็นเหตุนำมาซึ่งโทษทุกข์ เพราะกระทบต้องมี ทั้งดีและชั่ว นี่เป็นพื้นฐาน ของทุกข์ทั้งปวง ท่านผู้ฉลาด ทั้งหลาย รู้แล้วซึ่งสิ่งนั้น จึงละจึงพยายามละ สิ่งที่มีอยู่ นี้ให้สิ้นไป และพยายาม ทำสิ่งที่ยังไม่มี ไม่ให้มีอีกต่อไป หมดจบอย่างนี้